อยู่กับผมเอง Orange มันยังไม่อยู่ในเกม Minecraft ปลอมนะนะ วันนี้เราจะ challenge ทุกคนว่าฆ่าไดโนเสาร์ครบทุกตัวทุกคน ผมก็ได้โหลด mod ไดโนเสาร์กับโหลด mod ปืนมากมายทุกคนแล้ว ดูครับนี่ก็ตอนนี้เราฆ่า monster ไปหนึ่งตัวทุกคนเป้าหมายเราคือฆ่า T-Rex ทุกคน ยิงเลเซอร์ทุกคนยิงเลเซอร์บอลอะไรกัน ทุกคนครับผมยิงเลเซอร์บรรลัยกัลป์ทุกคน
Perfect.
ทุกคนครับ แล้วก็ได้ปืนใหม่มาลองเล่นทุกคนแล้วก็มีปืนหลากหลายมากมายที่โอ้ มึงตายเหี้ย ไหนวะจุดอ่อนไม่ไงจุดอ่อน ตายซะ ทำอะไรกัน ฉันฆ่าลูกแกแกไม่เห็นเรื่องไงว่าฉันฆ่าลูกแกน่ะฮะฮะ <laughs> วันยาอ่อน อุ้ย อุ้ยอุ้ย คือขนาดกระทีอะฮะ รู้จักจระเข้เปล่ากูชาละวัน ไม่ได้ จะฆ่า หอกชาละวันจงกลับมาหาข้าหอกชาละวัน โหทุกคนเงี้ยเซิร์ฟกูแหลกเลยทุกคนไอ้ระเบิดปรมาณูเนี่ย
That's a lot of damage.
<laughs> เจอระเบิดปรมาณูกูหน่อยน้อง ดูของขอดูทุกคนครับคือผมเล่นแบบนี้ก็ค่อนข้างจะบักๆนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าว่าไงดี ทุกคนครับผมเจอตัวแรกทุกคน ถึงจะไม่ตื่นเต้นเหมือนตัวอื่นแต่ว่าเป็นก็เลยสำคัญอะ ตายตา รางที่หนึ่งไว้ทุกคนรางที่หนึ่ง
Yes, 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 yes.
เฮ้ยไม่ได้หรอกกูเพี้ยนเงี้ยมันเดือดเหรอทุกคน ถ้าคือว่าผมตายคือคอนเทนต์ตกทุกคน คุย